ณห้วยหินลับ หมู่ที่ 7 ตำบลสลุย อำเภอใช้ท่อคอนกรีตอัดแรงหินและทรายเป็นวัสดุ
เนี่ยถ้าเราไม่ทำให้ฝนที่มันตกลงมาเนี่ย เก็บไว้นะครับ เราปีหน้าเราเดือดร้อนแน่ขยายผลทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ปีที่แล้วท่านสูบน้ำตรงไหน กั้นไว้ให้หมดนะครับ เพราะปีนี้เดี๋ยวถ้าต้องไปสูบอีกจะได้มีน้ำให้สูบนะครับ จังหวัดเนี่ยได้แจ้งไปทุกท้องถิ่นนะครับว่าให้ตั้งงบประมาณไว้ทั้ง ท้องถิ่นละ1 ล้านเนี่ยไว้สู้เหตุปีหน้านะครับปีหน้าถ้าเราตั้งทั้งหมดนะครับ78ท้องถิ่นยกเว้นอบจเราก็จะมี78ล้านไว้เตรียมการ สู้กับปัญหาภัยแล้งในปี หน้าต่อไปนะครับ เป็นตัวที่5ของ ที่ดูแล บริการเก็บไว้
เอาแล้ว แถวด้านซ้ายผมไปแล้วครับรถขวาว่าไง ด้านขวา
ระวังนะครับส่งให้ถึงก่อนให้รับก่อนนะครับแล้วค่อยปล่อยนะครับ
ปีที่ผ่านมานะครับจังหวัดชุมพรเราประสบปัญหาฝนทิ้งช่วงและเกิดภัยแล้งนะครับส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกร ชาวชุมพรอย่างมากมายอย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนะครับ แล้วเราก็มาคิดกันทางภาคราชการพี่น้องประชาชนองค์กรท้องถิ่นภาคส่วนต่างๆนะครับว่า นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องเตรียมการรับสถานการณ์ ในปีต่อๆไปซึ่งมีการพยากรณ์ว่าภาวะเอลนีโญเนี่ยจะทำให้เกิด การขาดแคลนน้ำฝนตกน้อยลงนะครับแล้วก็ ปริมาณน้ำที่พี่น้องเกษตรกรใช้ยังเท่าเดิมหรือมากขึ้นเพราะมีการเพาะปลูก มีการเพิ่มพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราไม่เตรียมการเราไม่ป้องกันไว้นะครับปีหน้าเรามีปัญหา
การใช้วัสดุคือการใช้
ท่อรอดคมที่เป็นวัสดุที่เหลือใช้ในเขตพื้นที่ของตำบลสลุยนะครับเป็น
ขนาด
ยี่นะครับท่อร้อยนะครับเราเอามาทำ หน้าฝายเอาทำหน้าฝาย
ก็ใช้
หินอุโมงค์นะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ครับเอาก้อนหินอุโมงค์ใส่ไป ในลูกท่อนะครับ คือเอาลูกท่อไปเรียง ที่ในลำห้วยก่อนนะแล้วก็ใช้เข็มปักโดยการปักเข็มนี่คือเสาไม้นะเอาเสาไม้ปักเป็นเข็มนะครับปักเป็นหมุดเป็นหมุดในลูกท่อนะครับแล้วก็นำหินอุโมงค์เนี่ยนะครับเอาไปใส่ในลูกท่อแล้วก็ทรายนะครับเรียงให้เป็นชั้นขึ้นมานะครับเป็นชั้นมาขึ้นมา3ชั้นนะครับ
แล้วก็ตามทำแบบ
ขั้นบันไดปลาโจรนะครับเพื่อที่น้ำจะได้กักเก็บน้ำนะครับแล้วก็น้ำนั้นนะครับจะไม่ให้มีตะกอนนะครับเพราะเราทำเป็นขั้นบันไดนะครับน้ำจะพัดมาปุ๊บแล้วก็จะพาตะกอนออกไป ปลายน้ำได้นะครับน้ำจะไม่ตกตะกอนในหน้าฝายมีเครื่องจักรนะมีเครื่องจักรตัวนี้ของโดยเฉพาะเครื่องจักรของชลประทานนะครับแมคโครนะครับมาช่วย ขุดนะขุดน้ำเพื่อเอาท่อ ขนหินของจิตอาสา
ครับหน่วยงาน
ต่างโดยเฉพาะของอยู่ภายใต้ของกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็มีชลประทานที่เข้ามาร่วมด้วยนะครับ อบจนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรทุกท่าน
สิทธิ์ก็มาร่วมกันสนับสนุน
ก็อีกหลายๆฝ่ายนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
นะครับ
ผมคิดว่าก็น่าจะแล้วเสร็จก็ประมาณสัก 2-3 วัน ตรงนี้นะมีหมู่บ้านตรงนี้หย่อมนี้อยู่ประมาณอยู่30-40 ครัวเรือนนะครับ30 ครัวเรือนเนี่ยครับใช้ได้ผมว่าที่อื่นก็ที่มีการขาดน้ำนะครับ บริเวณใกล้เคียงนะครับก็มาสูบน้ำไปใช้ได้